ขัดแข้งขัดขากันจริงใช่ไหม ปรากฏการเรื่องที่ดินเขากระโดงเป็นตัวบ่งบอกบริบทหนึ่งของรัฐบาลพรรคร่วมและทิศทางที่จะเดินหน้าต่อไปครับ
ต้องบอกว่าการออกมาของคุณทรงศักดิ์ทองศรีเนี่ย
ครับ
เป็นอีกหนึ่งต้องบอกว่า เวลาตอนทำหน้าที่ไม่ค่อยอยู่หน้าสื่อนะ
อ่า
แต่พอเรื่องเขากระโดงเนี่ยมีออกมาให้สัมภาษณ์พาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ครับ
นะมาชี้แจงและสุดท้ายที่คนพูดถึงกันเยอะเนี่ยกับวาทะวาทะอันเด็ดว่าการรถไฟ
อืม
ละเมิดสิทธิ์เหรอ
ละเมิดสิทธิ์ก้าวร่วง
ก้าวล่วงก้าวล่วงสิทธิ์ของประชาชนโอ้โห
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
เดือดร้อนถึงการรถไฟเลยกันนี่
เดือด เดือดกันไปหมดครับ
ครับ
กรณีของที่ดินเขากระโดงจะเป็นสนิมในเนื้อของรัฐบาลแน่นอนครับ
ครับที่
ตอนนี้ ภาคีต่อต้านคอร์รัปชัน
ครับจัดสิบอันดับ
แอคจัดสิบอันดับคอร์รัปชันแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ครับ
ปรากฏว่า
ข้อสี่ครับพี่โอ
จัดอันดับสิบอันดับติด top สิบ ครับ
ข้อสี่ครับข้อนี้
ข้อสี่คือกรณีที่ดินรถไฟเขากระโดงติดอันดับสี่ครับ
ครับโอ้มันมาจากอะไรครับสิ่งที่ทำให้ทุกคนพูดถึงถามถึงและก็สงสัยก็คือว่าคณะกรรมการสอบสวน
โอ้โห
และกรมที่ดินมีอำนาจเหนือศาล เพราะคำสั่งนี้แหละครับเพราะเนี่ยต่อข้อมูลนี้แหละฮะ
เหนือครับ ศาลฎีกาตัดสินสองคดี
ครับ
ในที่ที่ลุกการรถไฟ เพิกถอนและบอกว่าเรื่องนี้เป็นที่ดินของการรถไฟ ศาลปกครอง วินิจฉัยอีกหนึ่งคดีที่กรณีของการรถไฟไปฟ้องกรมที่ดิน และสั่งให้กรมที่ดินไปดำเนินการรังวัดและดำเนินการ
เพิกถอน
เพิกถอนเอกสารสิทธิ์กรมที่ดินตั้งคณะกรรมการสอบสวนและมีมติหนังสือแจ้งไปที่การรถไฟบอกว่าคณะกรรมการสอบสวนมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นสมควรไม่เพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือเอกสารสิทธิ์
คือศาลศาลเนี่ยสั่งให้เพิกถอน
และ เออ
แต่คณะกรรมการสอบสวนสี่คนเนี่ย
เออ
บอกว่ามีมติเอกฉันท์ไม่เพิกถอน
เหนือกว่าศาลไหมล่ะ แล้วบอกว่าให้ยุติเรื่อง
<laughs>
คำสั่งนี้เป็นคำสั่งทางปกครองของการบริหารราชการแผ่นดินเป๊ะเลยและล่าสุดสดๆร้อนๆทรงศักดิ์ทองศรีนำพาหนึ่งกรมที่ดินสองข้าราชการกระทรวงมหาดไทยสามนักข่าวเต็มไปหมดไปบุกที่
คุณทรงศักดิ์ในพานักข่าว
เขากระโดงถิ่นที่อยู่อาศัยของคุณทรงศักดิ์ทองศรี
เออคุณทรงศักดิ์บอกสองสามประเด็นประเด็นแรกอย่างที่บอกคือ ยืนยันว่าเป็นที่ของชาวบ้าน เนี่ยการรถไฟก้าวล่วงสิทธิ์ของประชาชน
โอ้โห อ่า
ธนาคารไม่รับจำนองโฉนดที่มีข้อพิพาท
อ่า
นะ
ฮะ
มองไม่น่าใช่ที่ของรถไฟเพราะหลายคนมีโฉนดซึ่งบางคนเห็นได้ว่าโฉนดเก่ามาแทบขาดมีการเอาชาวบ้านมาชูโฉนดขาดด้วยนะ
อ่า อ่า เช่นี่
นะ
เห็นไหมครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกำกับดูแลกรมที่ดินด้วย
เออ ใช่
บอกว่าการรถไฟก้าวล่วงสิทธิของประชาชน
ฟังไหมพี่โอว่าทำไมอยู่ๆบอกว่าการรถไฟก้าวล่วงสิทธิประชาชนครับ
นี่ โอ้โห
มีโอกาสได้ฟัง ผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ทั้ง ห้าพัน กว่าไร่นะฮะถ้าผมฟังทั้งหมดเนี่ยผม ผมจะมีความเข้าใจว่า เหมือนรถไฟเนี่ยจะไป ก้าวล่วงสิทธิ์ของประชาชน อันนี้ที่ผมฟังมาทั้งหมดนะฮะ เป็นเป็นความเชื่ออย่างนี้นะครับ เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ได้ครอบครองที่ดินดังกล่าวมาอยู่
ผู้ว่าการรถไฟออกแถลงการเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนชี้แจงที่ดินเขากระโดงครับ
รถไฟทวงคืนที่ดินกระโดงแน่นอนนะต้องเดินหน้าเอาคืน
อืม
ดำเนินการโดยชอบด้วยกฎหมายไม่ใช่เป็นการก้าวล่วงสิทธิ์ของประชาชน
ตอบโต้แรกไม่ก้าวล่วงสิทธิของประชาชน
และยกเหตุผลตั้งแต่ศาลฎีกาศาลอุทธรณ์
อ่า
สำนักงานกฤษฎีกาปปชยกหมด
ยกมาเป็นแผง
เมื่อเป็นแบบนี้เป็นหน้าที่ของกรมที่ดิน
อืม
จะต้องดำเนินการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ในที่ดินที่ออกทับที่ดินของ การรถไฟ
นี่
ซึ่งเป็นการออกโดยคลาดเคลื่อน
เออ
และไม่ชอบด้วยกฎหมาย
โอ้โห
เอาละสิตอบโต้เรื่องไอ้ไอ้ก้าวล่วงสิทธิ์ก่อนยกเหตุผลมาและไม่ชอบด้วยไง
นี่ตอบโต้ไปเลย เออ และการรถไฟยืนยันว่า
และต่อมา จะดำเนินการทุกอย่าง
อืม
ภายใต้กรอบของกฎหมายเพื่อให้ที่ดินดังกล่าวกลับคืนมา
นี่และร้ายกว่านั้นการรถไฟ พาลีสอนน้อง
ไม่แก้
บอกว่ายังไง การแก้ปัญหาที่ดินเขากระโดงอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยหากว่ากรมที่ดิน ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย
คืออย่าบอกว่าไม่ยากเลยศาลสั่งมาแล้วอ่ะคุณก็เพิกถอนสิส่วนชาวบ้านหรือว่าตระกูลอะไรดังๆทางการเมืองอ่ะ
เออ
ก็เช่าสิ
เออ
นี่แหละบอกไม่ใช่ยากเลยเนี่ยทำแบบนี้
เอาอีกการรถไฟนี่มันร้ายนะ
เอาอีก
เป็นพาลีสอนน้องบอกให้ดำเนินการทางกฎหมายไม่พอมันยังสอนเรื่องของบริบทหน้าที่และกระบวนการบอกว่ายังไง ไม่ควรที่จะมีฝ่ายใดนำเอาปัญหาที่ดินเขากระโดง ไปเชื่อมโยงเพื่อให้เป็นประเด็นการเมืองเลย
ใช่ไหม
เออ โอ้ยเหน็บเข้าไปชายโครงเจ็บ
ใช่ไหม
มาเอาไปประเด็นการเมืองเพื่อหวังเรื่องคะแนนนิยมทางการเมืองเพราะจะทำให้การแก้ปัญหายิ่งมีความซับซ้อนขึ้นไปอีก
พี่ พี่โอเห็นไหมวันที่รัฐมนตรีทรงศักดิ์มีชาวบ้านมาด้วยนะ
ใช่เขาสัมมนานะ
เริ่มก่อม็อบ มันอารมณ์เหมือนสัมมนาก่อม็อบ
เออ
ไกลๆด้วยนะ
เออ
โอ้โห
เอาละแล้วถามว่าตกลงที่ดินการรถไฟเนี่ยนะตกลงในการแถลงของที่ดินรถไฟเขาบอกยังไงบ้าง
ที่บอกว่าบอกว่าเรื่องรถไฟเนี่ยมันซับซ้อนมันรวบรัดตัดตอนแล้วก็มีจะปกปิดหรือไม่เนี่ยให้ดูจากนี้
เออ เขาบอกว่าการรถไฟไม่ส่งเอกสารไปด้วยนะการรถไฟตอบโต้เลย
โอ้โห การรถไฟได้จัดส่งแผนที่แสดงเขตให้อธิบดีกรมที่ดิน และคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด
เออ
พิจารณาแล้วนะ
เออ
ใครบอกไม่ส่งส่งแล้วนะ
ส่งแล้วนะ
แต่กลับ เนี่ยคำนี้ฮะปกปิดไหมเนี่ยน่าสนใจรวบรัดว่าปกปิดนะแต่กลับไม่มีการหยิบยกมากล่าวถึงในเอกสารไง
อ่า เออ เออ
ในการพิจารณาหรือคำแถลงแต่อย่างไรเอาละสิคำถามนี้
โอ้
คำถามนี้จริงไหมฮะว่าได้ส่งแล้วแต่ไม่เอามาใช้เนี่ย
หลักฐานใหม่ครับ หลักฐานใหม่ครับ
เออ
ข้อมูลใหม่ครับหรือมันมาใหม่
ครับ
กรมการรถไฟยังบอกอีกว่าในคำพิพากษาของศาลปกครองกลาง
ครับ
ยังระบุด้วยว่า กรมที่ดิน มีหน้าที่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
และให้การรถไฟ ไม่จำเป็นต้องไปฟ้องต่อศาลเพื่อให้มีคำพิพากษาในทุกๆแปลงครับพี่น้องครับ
ก็คือว่าใช้เทียบเคียงใช้ได้เลยเพราะถ้าฟ้องเป็นแปลงเขาบอกว่าต้องใช้เก้าร้อยกว่าแปลงที่เกี่ยวข้องอ่ะ
โอ้ โห มันห้าพันกว่าไร่
ใช่ ครับ
รัฐมนตรีที่กำกับดูแลการรถไฟทำยังไงอ่ะ
วันนี้ วันนี้เลยให้สัมภาษณ์เลยเพราะเรื่องร้อนๆไง
อ่า ครับ
ออกมาบอกว่าการรถไฟก้าวล่วงสิทธิประชาชนเนี่ย
อืม
รัฐมนตรีว่าการคมนาคมท่านรองนายกสุริยะจึงรุ่งจึงรุ่งเรืองกิจอยู่ไม่ติดครับต้องตอบคำถามผู้สื่อข่าว
เรื่องที่ดินเขากระโดงนะครับ ทางด้านของศาล ทุกศาลเริ่มตั้งแต่ศาลอุทธรภาคหก ก็ตัดสินว่าที่ดินนั้นเป็นที่ของรถไฟ ด้านของ คณะกรรมการปปช.ก็ได้มีการชี้ว่าที่ตรงนั้นเป็นของรถไฟและที่สำคัญก็คือศาลฎีกานะครับได้ตัดสินแล้วว่าที่ตรงบริเวณเขากระโดงนั้นเป็นที่ของการรถไฟ ดังนั้นผมเข้าใจครับเข้าใจท่านทรงศักดิ์ท่านห่วงใยประชาชนซึ่งเป็นเรื่องปกติในพื้นที่ท่านนะครับผมก็เข้าใจแต่อย่างไรก็แล้วแต่ เมื่อมีคำพิพากษามาทางการรถไฟ ต้องทำตามถ้าไม่ทำตามแล้วเจ้าหน้าที่รถไฟก็จะโดนกรณีหนึ่งห้าเจ็ดได้ส่วนที่หลังจากถ้ามีการเอาที่ดินนั้นกลับมาเป็นของรถไฟแล้ว เราก็สามารถเยียวยาประชาชนในพื้นที่ได้นะครับโดยอาจจะคิดในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับซึ่งเพราะเรื่องนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ถาวรนะครับครับคือผมคิดว่าเรื่องนี้ทางถ้าทุกฝ่ายทำตามกฎหมายมันจบได้ครับ
อธิบายไม่รู้กี่รอบแล้วกรมกรมกรมที่ดินเนี่ยอ่ะ ผมพูดเลยนะเมื่อวานพอพอผมเห็นแถลงการของการรถไฟผมก็โทรไปถามท่านท่านอธิบดีกรมที่ดินท่านพรพจน์เป็นพาดเนี่ย ผมถามตรงๆบอกนี่พี่ที่ถ้าเกิดผมไม่ได้เป็นมทหนึ่งเนี่ยนะกรรมการของพี่ออกอย่างนี้ป่ะเขาบอกไม่เกี่ยวยังไงก็ออกแบบนี้นะครับยังไงก็ออกแบบนี้เพียงแต่พอท่านมาเป็นพทหนึ่งท่านก็เลยทำให้การทำงานของผมยากขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเขาไปผูกโยงกับบุรีรัมย์แค่นั้นเอง นะแต่ถ้าต่อให้ท่านไม่เป็นมทหนึ่งผลก็ออกมาแบบนี้ผมก็บอกงั้นผมสบายใจเพราะว่าผมสั่งการไป นะครับ ว่าต้องทำทุกอย่างเป็นธรรม
วันก่อนวันก่อนผมเจอท่านรองอนุทินแล้วถามว่าทำไมบ้านเลขที่อยู่บุรีรัมย์
อ่า อ่าท่านว่ายังไง
เพราะตอนที่ขึ้นบัญชีบัญชีรายชื่อ
อ่า
นายกของเอบัญชีรายชื่อ
ปาร์ตี้ลิสต์
ปฏิริษีแต่ที่แคนดิเดตนายกอ่ะ
อืม
มันต้องมีฐานเสียงต้องมีฐานเสียงแล้วก็เขาส่วนตัวไม่มีฐานเสียงเขาต้องไปมีชื่อที่นั่นตามหลักของปฏิริษี
อืม อ๋อเห็นบอกว่าไปเป็นผู้อาศัยครับ
ผู้อาศัยครับ
เอาละที่ดินของการรถไฟเรามองเห็นเรื่องหนึ่ง สองคนยนตามช่อง
ครับ
คนหนึ่งมองเห็นโคลนตมอีกคนตาแหลมโคนเห็นดวงดาวอยู่พลาวพลาย แต่ที่ดินของเขากระโดงไม่ว่าจะยังไงมีหลักฐานชัดเจน
ท่านรองสุ
ว่าเป็นที่ดินของการรถไฟ
เมื่อกี้ท่านรองสุริยะพูดอยู่สองประเด็น
อ่า
ประเด็นแรกเนี่ยศาลบอกชัดแล้ว
อ่า
วินิจฉัยพิพากษาชัดแล้วว่าเป็นของการรถไฟเนี่ยเรียงมาเนี่ยศาลอุทธรณ์อุทธรณ์และอีกเรื่องหนึ่งทางออกก็คือ
นี่ นี่
ให้เช่าในราคาที่เยียวยาใช่ไหมชัดเจน
เช่า อ่า ทางแก้ไขมี
ครับ
ปัญหาทุกอย่างนำไปสู่การแก้ไขแต่ถ้ายื้อยื้อไป เขากระโดงจะล้มรัฐบาล
โอ้โหนี่
แน่นอนครับ
ร้านจับตาให้ดีนะฮะปีหน้าเนี่ยเรื่องเขากระโดงไม่ได้หายไปไหนและที่ผ่านมารวบรัดตัดตอนและปกปิดบางหลักฐานหรือไม่ไอ้นี่น่าสนใจนะครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ